เราจะต่อไปจะมารีวิว ไม้แขวนเสื้อนะครับไม้แขวนเสื้อ
อืมว่าแล้วไง อุ้ย
แบบเป็นกระจาด
เป็นเหล็ก
นี่ครับเป็นเหล็ก มันก็ไม่ใช่เหล็กหรอกมันไม่ขึ้นสนิม นี่นะครับแกะเลยสแตนเลส เมื่อก่อนเคยใช้ พลาสติกนะครับ แกะดิลูกอันนี้จิ้มจิ้ม
ซื้อมาครั้งที่สองแล้วคือมันใช้ดี
อันนี้คือซื้อมาครั้งที่สองแล้วนะครับใช้ดีสำหรับแม่บ้าน
ใช้ดีมาก
คนไหนที่ใช้พลาสติกอยู่นะครับพลาสติกพอเวลาใช้เป็นนานๆนะครับสามเดือนสี่เดือนมันก็จะกรอบนะครับ ก็ กรอบแล้วก็จะอร่อยนะครับ ไม่ใช่นะครับอันนั้นมันก็จะกรอบแล้วมันก็จะหลุดนะครับ แต่อันนี้ก็ ตากแดดได้นะครับอันนี้ที่เห็นมันง้างๆออกนี้พอเวลาเราแขวนนะครับเราก็เอานี้ใส่นะครับนี่สมมตินี้ผมเป็นไม้แขวนก็จะเป็นนี้แขวน ดีนะครับอันนี้เลยซื้อรอบสองนะครับดู ที่หูมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แข็งแรงนะครับ
ๆร่วง
หนีบได้แล้วก็จะไม่หลุดนะครับ
เปอะ
เอาทับลองแขวนนะนึงเอาอะไรฮะเนี่ยอันนี้แขวนนี่เนี่ย หนีบหนีบอันนี้
อืม
อันหนีบดิ นี่อันนี้หนีบนี้
ได้แหละ
อ้าว
เอออะไรวะ
นี่นะครับความแข็งแรงก็ ยกพัสดุได้ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับจะรีวิวทุกอย่างนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับที่มันของมันใช้ดีก็จะรีวิว
เอียงไปข้างหนึ่ง